ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนที
หลังจากที่ข้อที่แล้วนะคะ ไม่มีใครตอบถูกเลยสักคนเดียว
ข้อนี้ถ้าไม่ถูกจับทั้ง 12 ราศีครับ
มาเลย
อ่ะลุ้นกันครับ
มาค่ะ เปิดศึกข้อที่
ราศีใดในช่วงนี้ชีวิตบัดซบ
ตอบคนเดียวกันเลยไหมจะได้จับพง
อ่ะ
2 จับคนเดียวกันทุกคน
พี่เชาเนี่ยเขาอะทำนายมา3 งวดเขายังไม่ออกเขาน้อยใจ
จะให้ข้อนี้บัดซบเลย
มาที่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลตอบว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
เรายังไม่รู้อีกเหรอเขาว่าเขาบัดซบขนาดไหนอะ
น้องฮะ พี่ขออนุญาต unfollow IG นะฮะ
มันแค่2 อาทิตย์เองนะน้ำตาล
แค่ตอบไม่ถูกมา2
2 อาทิตย์เอง
ไม่แต่หลังจากเนี้ยพี่จะดีไง
โอเค
อันนี้มันเป็นแค่ดวงภายนอกเฉยๆพี่อะดูแบบว่านั่งเฉานั่งเหงา
คือเมื่อก่อนเนี่ยความแม่นของเขาทุกคนเรียกเขาว่าอาจารย์
อาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์
แล้วตอนนี้ทุกคนเรียกเขาว่าอะไร
อาจม อาคิดว่าเป็นพี่ชาว
ไปที่เขาเลยไหม
ไปที่พี่ชาว
พี่ชาวตอบว่า
ราศีที่จะบัดซบที่สุดในช่วงนี้ ไม่พ้นราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
กันนี่คือตอนนี้เนี่ยคือการเป็นราศีที่น่าสงสารมาก เพราะว่าเขาโดนราหูเข้า ยกเข้าเรือนยกเข้าในราศีเขาประกอบกับในราศีเขาเนี่ยมีดาวมฤตยูอยู่ด้วย และที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยดาวที่มันเรียงกัน 5 ดวงเนี่ยไม่ค่อยส่งผลดีกับเขาเลย เป็นการส่งผลที่ต้องให้เขาเนี่ยก้ำกลืนฝืนทน แล้วก็ต้องทนกับความรู้สึกที่
เฮีย
อะไรฮะ
ทำไมมัน5 ดวงทุกคนเลย
ไม่มันมีดวงหนึ่งมี5เรียงกัน
มันเรียงกันอย่างนี้
ในรอบ 12 ปี
แต่จะโดนราศีไหน
ถูกต้องบางราศีเข้าแล้วดีบางราศีเข้าแล้วไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราศีกันจะเจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย แล้วก็รวมถึงมีราหูเข้าไปอีก 7 ปี
ถ้าผิดข้อนี้อีก
ก็มารายการได้ไม่เป็นไรก็ยังมาได้เหมือนเดิม
แต่ดีเจอ๋องบอกแล้วว่าถ้าผิดอีกจ้ะ
ให้ออกจากวงการบันเทิง
โอ้ยแค่นี้พี่ก็ออกไกลๆแล้วออก ตั้งแต่อ๋องตัดราคาค่าพิธีกร
มาถึงพี่โจ๊กดูว่าพี่โจ๊กจะตอบเหมือนเขาไหมเชิญครับ
นั่นคือราศี
ราศีกุมทำไมต้องกุม
เพราะจะไม่มีใครตอบเขาครับ
อ๋อฉีกเหรอ
แล้วถ้าหมอลักษณ์บอกว่าเป็นราศีนี้ ผมจะไม่ต้องจับครับ
เขาอยากถูกคนเดียวจ้า
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการหมดเลยแล้วคุณตอบฉีกไป
ทุกคนจับหมดเลยนะคุณไม่ได้จับ
ใช่
อ้าว
เขาลงเรือเดียวลงเรือลำเดียวกันแล้ว แต่คงไม่ลงกับเขาเลย
เกียก
และเกียกตอบว่ารา
ราศีมังกรเกียกทำไมต้องเป็นมังกร
เกียกหล่อ
ไม่อยากตอบอะไรที่มันไม่ดีกับคนอื่นอะไรเงี้ย
โอ้ย
พระเอกโคตร
พี่ได้จริงๆแล้วตอบกันก็ได้ แต่ใจลึกๆแล้วใจลึกๆแล้วเกียกอยากตอบ
ตัวเองนี่แหละฮะ
เอาจริงเหรอ
ทำไมอ่ะก็ตัวเองเพิ่งบอกว่าปีนี้ตัวเองดีมากเพราะว่าแบบว่างานเงินอะไรมันเยอะ
ปกติผมตอบไม่ถูกอยู่แล้วไงก็เลยตอบตัวเอง
อ๋อก็คิดว่าไม่ถูกหรอกข้อนี้
ใช่แล้วก็ไม่รู้จะพูดถึงเรื่องคนอื่นไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยไม่ตอบตัวเองก็ได้อะไรเงี้ย
เป็นคนดีจริงๆหล่อเลย
เอกอะไรนะ
ขอถ่ายรูปคู่หน่อย
นานๆเจอคนดีเหรอ
ใช่น้องหล่อมากเลยพี่ขออนุญาตถ่ายรูปคู่หน่อยนะหนึ่งสองสาม
พี่อ๋องแล้วครับ
อยากเจ็บแทนเขาเลยอ่ะ
มาพี่อ๋องค่ะตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
คือเราอ่ะรู้สึกว่าคนที่ถ้าถามเราว่าเราอิจฉาใครมากสุดในบรรดา 12 คนเนี้ย เราอิจฉาปิงปองสุด
อิจฉาเขาเรื่องอะไร
เพราะเรารู้สึกว่าปิงปองเป็นคนมีพรสวรรค์มากและเป็นคนที่แบบคือ category เดียวกับเราแล้วบางทีทำได้ดีกว่าเรา
เรารู้สึกหมั่นไส้
เรารู้สึกหมั่นไส้เราเลยต้องแช่งเพื่อเป็นการอะไร
ให้ชีวิตมันบัดซบ
ตอบตัดบุญ เป็นการตอบตัดบุญวาสนาเหมือนเป็นการเผาพริกเผาเกลือแช่งแต่นิดนึงนะพอตอบหลังเจี๊ยกอะความเร็วมันเลยดูสวีทขึ้น
ไม่หายจ้า
จริงๆไอ้ข้อนี้ใครๆก็ไม่อยากได้หรอกตามดวงก็แล้วกันแล้วก็ตามที่เรานัดหมายกันไว้
นั่นคือราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
เพราะว่าเจ้าตัวเขาก็บอกให้ตอบเขาเถอะ
พี่ไฮผมบอกให้พี่ตอบผมตรงตอนไหน
เอาก็ปรึกษากันแล้วไง
อะไรนะนี่เขาปรึกษากันเองผมไม่ได้บอกให้ตอบผมเลย
เอาเหรอ
ผมตอบผมเอง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเนาะ
เนาะ
โอเคเลิกแล้วค่ะ
มาถึงพี่ดาว
พี่ดาวตอบว่าราศี
ผมมีเหตุและผลของ
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
คือเขาบอกว่าชีวิตบัดซบไม่ใช่ว่าราศีแล้วต้องเป็นระบุคนไม่ใช่ว่าคนเดียวเขาบอกว่ารู้แล้วได้แก้
นี่
ใช่ไหมแพ้แล้วอย่ายอม
นี่
แล้วทำไมมันถึงมาตกที่มังกรล่ะคะ
ดาว5ดวงนะมันเรียงจากข้างล่างขึ้นข้างบน
เดี๋ยวคุณเรียนดาว5ดวงด้วยเหรอ
ครับ
โอ้สุดยอดผมไม่นึกว่าคุณจะเรียนเรื่องนี้
มันลดนะ
ใช่ผมเรียนศาสตร์ตั้งแต่สงกรานต์แล้ว
จริงว่า
เฮ้ยเรียนศาสตร์ตั้งแต่สงกรานต์ด้วยเหรอเรียนยังไง
ก็คือช่วงที่เขาเอาน้ำมาเนี่ยผมจะบอกว่าอย่าใช้น้ำเยอะเขาละพาน้ำเยอะยิ่งเปื้อนให้เลือนลาง
โอเคต่อนนี้ดีกว่า
มังกร
แล้วดาวมันเรียงกัน5ดวงมันยังไง
คือดาวดวงแรกอะดาวดวงหนุน
ดาวหนุน
เป็นหนุนเป็นดาวหนุนคือดาวที่แข็งแรง
ดาวแข็งแรง
เพราะต้องรับอีก4ดวงให้ได้ ดาว2เนี่ยดาวประคอง
ดาวประคอง
อันที่3นี่เป็นดาวเส้นทาง
ดาวเส้นทาง
ดาวคะนอง
ดาวคะนองครับ
ได้นะ
พอดาวที่4
ดาวที่4นี่เริ่มเลอะเลือนแล้ว
ดาวอะไร
ดาวขำมินดาวขำมิน
แม่ผัดค่ะ แม่ผัดตอบว่า
ราศีธนูทำไมต้องธนูน้ำตาลนะ
ไม่ว่าน้องเขาจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับเขาจะมีแบบมีหอกคอยข้างแค่คอยจะว่าเขา มันเหมือนมันไม่ไหลลื่น
เหมือนมันคอยเสียบเขาอยู่ตลอด
เขาว่าแข็งแรงคือเขาสู้แหละว่าเถียงได้อะไรได้แต่บางทีคนเราพอโดนมากๆอ่ะบางทีมันก็ทำให้แบบ
เจ็บปวด
มันห่อเหี่ยว
ข้างในเนาะมันไม่สดชื่นทำไมเราต้องมาเจอกับคำลบๆอะไรอย่างเงี้ย
จ้าทำไมต้องมาเถียงกับคนที่ไม่รู้จะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ต่างหากที่มันอาจจะเป็นแบบในใจเขาอะแหมทำไมเรื่องนี้มันต้องมายุ่งกับเราเลอะเยอะเทอะเลอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าราศี
นี่ค่ะ
ราศีกันทำไมต้องกัน
หนูขอโทษนะพี่ชาว
น้องซีน
คือหนูเคยมารายการนี้นานแล้ว พี่ชาวยังตอบไม่ถูกเลยแต่ถ้าวันนี้ตอบพี่ชาวและพี่ชาวตอบตัวเองแล้วถูก จะเป็นวันของพี่ชาวค่ะ
นี่
ก็คือว่าบัตรซบว่างั้น
ลบกับลบเป็นบวก
โอเค
ต้องเป็นวันนี้
พี่เชื่อน้องซีนโอเค
แล้วมีแต่ว่า
ราศี กัน ทำไมต้องกัน
เอาจริงๆถ้าเรื่องดวงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าราศีไหนอะไรเงี้ย
บอกว่าพี่เขาบัดซบจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เหมือนว่าอยู่ราศีเดียวกันแต่คุณอาจจะคนนี้อาจจะบัดซบ
ใช่คนนี้อาจจะโดนหรือว่าไม่โดน
มันอาจจะต้องมีแบบว่าลัคนาราศีมาช่วยไง
ใช่ครับ
มาที่ยาดาค่ะ
ยาดา
ว่า
ราศีกันทำไมต้องกัน
พี่ปิงปองให้หนูตอบ
ลงเรือลำเดียวกัน
ใจเราไม่ได้อยากตอบ
เราอะจริงๆอยาก
เราอยากตอบใคร
อยากตอบพี่ปิงปอง
อ้าวแก
ดีเราลูกดีเราลูก
แกไม่ตอบฉันละจ๋า
หนูไม่ได้อยากตอบพี่ชาวเพราะหนูยังรักพี่
หนูรักพี่เชาใช่หนูรักแล้วก็เคารพพี่เชาอยู่แต่หนูก็ พี่ปิงปองเขาบอกว่าให้หนูทำหนูไม่ได้อยากทำ
นี่ไงเมื่อกี้เธอยังดูชั่วอยู่เลย เธอเหมือนนางร้ายก่อน ไม่เป็นไรเลย เธอเหมือนนางร้ายที่มาก่อน
เดี๋ยวเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องของเขา เขาทำเป็นการแสดง
ใช่วันนี้ร้องหลายรอบแล้วนะอ๋อง
ถือว่า
ไม่ใช่แต่พอเห็นดนตรี
บทเศร้าแล้ว
บทเศร้าแล้วมันอยากเล่นอ่ะ
อ๋อ
มาดู
หัวหน้าเรือหัวหน้าเรือคุณคือคนที่บังคับให้คนอื่นตอบพี่เชาเชาแล้วคุณตอบว่าราศี
หนูก็อยากจะตอบตัวเองนะ แต่หนูผลักสายไล่ส่งไปที่พี่เชาเชาค่ะ หนูยังอยู่ในเป็นเรือค่ะไปกับเรือ
ราศีกันทำไมต้องกัน
คือวันนั้นน่ะหนูอ่ะมีปัญหามาในชีวิตนี้หนูมีปัญหามาว่าทำไมมันชีวิตมันบัดซบจังพี่ชาวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยปรึกษาพี่ชาว
แล้วพี่ชาวช่วยด้วยอะไร
พี่ชาวก็บอกว่าแล้วหนูเกิดราศีอะไรบอกว่าหนูเกิดเมถุนพี่ชาวก็บอกว่าเฮ้ยเมถุนก็โดนพี่ก็โดนพี่ชาวบอกเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้ทั้งราศีเมถุนแล้วก็ราศีกัน
ทั้งคู่
จะโดนเรื่องอะไรที่มันแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องระวังราหูอะไรอย่างเงี้ยหนูไปเล่นน้ำสงกรานต์นะอยากจะออกบ้านแทบตายหนูยังแบบมีสติมีสติ
ทำไมไม่ได้ออกเลยเหรอ
เอาออกอยู่ดีทนไม่ไหว
แต่เล่นแบบมีสติ
ออกแบบมีสติมันจะมีเรื่องให้เหมือนกับจะเป็นเรื่องราวให้เราต้องถ้าทำสิ่งเนี้ยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ อดทนไว้อย่าทำ
บอกน้องปิงปองว่าเรื่องลับๆของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกไปสู่สาธารณชน
ใช่
มันจะเป็นแบบนี้
จากที่เมื่อก่อนเราเป็นคนแอบถ่ายเขา
เราอาจจะโดนแอบถ่ายแต่ก็เตรียมคำตอบไว้แล้วว่าน้องปิงปองเต็มที่กับทุก part ของชีวิต เรื่องอย่างว่าน้องปิงปองก็เต็มที่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
อาจจะเป็นเรา
ราศีที่ในช่วงนี้ชีวิตบัดซบคือราศี
ราศี
เมถุนมีคนตอบถูกครับ ราศี ราศี พักโฆษณาสักครู่ครับ
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G Mr. DIY
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
อาจจะเป็นเรา
ราศีที่ในช่วงนี้ชีวิตบัดซบคือราศี
ราศีเมถุน
มีคนตอบถูกครับ ราศี ราศี มังกรครับ เกียก
อ้าวมังกรโอ้จ้ามาจ้าหือ
ราศีที่ในช่วงนี้ชีวิต บัดซบได้แก่ชาวราศีมังกรมันไม่ได้ยาวไกลแค่ช่วงนี้ของคนเกิดราศีมังกร ประการแรกดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความขยันดาวแห่งการต่อสู้สู้แล้วรวยเนี่ยโคจรเป็นพินทุบาทมันเป็นเกณฑ์พินทุบาทที่มีแต่เรื่องร้อนอกร้อนใจนะสองดาวศุกร์จรเล็งชะตาศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ความรักหุ้นส่วนการเงินนะดาวอาทิตย์นะซึ่งเป็นแสงสว่างให้พลังงานกับชีวิตจรเป็นอริแก่ดวงชะตา ไม่มีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือนำพาคนราศีมังกรจึงรู้สึกเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพาสุนทรภู่เคยกล่าวกลอนประมาณนี้ไว้นะว่ามันมีเหตุแห่งความทุกข์ก็เหมือนชีวิตบัดซบใช่ไหมมันแย่ไปซะทุกทางแต่ไม่เป็นไรในห่วงช่วงเวลานี้คุณก็ไหว้พระทำบุญคุณก็หาของมงคลนะที่วัดเจ้าอามเขาจัดสร้างนะมีเหรียญพระพรหมนะมีเสือมหาเฮงเป็นมงคลวัตถุจากวัดเจ้าอามในพิธีเสาห้าที่ผ่านมาให้เป็นสิ่งที่พ้นโพยภัย ผมก็ขอตั้งดวงจิตครับเพราะข้อนี้มันร้ายจริงๆอีทางปุญญพลังบุญที่อาจารย์ได้สร้างมาจงช่วยคุ้มรักษาชาวราศีมังกรทั่วฟ้าเมืองไทยที่ชมศึก12ราศีให้พ้นโพยภัยในเร็ววันเทิน <laughs> เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ชีวิตบัดซบได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ
โดนฟันธงว่าแบบว่าบัดซบแต่ยิ้มไม่หยุดเลย
แล้วก็มีความสุขนะเย่
เย่แบบโอ้โห
เครียดป่ะ
ไม่เครียดครับ
ไม่เครียดนะ
แล้วมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีไหมเพราะอาจารย์บอกว่าช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบ เรื่องไม่เป็นเรื่องหงุดหงิดใจหรือแบบว่า ปัญหาเข้ามาอย่างเงี้ย
ถ้าตอนนี้น่าจะเป็นยังไม่ได้มีงานละครเลยมากกว่าครับ
ว่างเพราะว่าละครก็จบไปแล้วและเรตติ้งดีมากด้วยกระแสดีมาก
ใช่ฮะ
ก็คือทุกคนเนี่ยบอกว่าแบบเกียร์เล่นดีมากแล้วมีด้อมเกิดขึ้นด้วยมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเลยจากเรื่องนี้
มีแฟนคลับตามไปตามแต่ที่ต่างๆ
ก็จะเป็นเวลาไปตามอีเวนต์ต่างๆ
จะมีคนไปเลยมีแฟนคลับไปประมาณกี่คนเดี๋ยวนี้
200,000 กว่า
200,000 กว่าคนขอบคุณมากครับ โทษนะครับ
ครับ
กวนนะครับเกียร์ แล้วชีวิตบัดซบเรื่องอื่นไหมไอ้เรื่อง call center โทรหาคุณอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือของผมอ่ะมักจะโดนโทรมาประจำอยู่แล้ว
จริงว่ะ
ใช่ครับ
แล้วแต่คุณมีสติคุณรู้ได้ไงว่าเขาคือ call center
เพราะว่า ผมใช้เบอร์แม่ เวลาเขาโทรมาเขาเลยพูดชื่อแม่ก่อน
อ๋อ
ใช่ก็เลยจะรู้ว่าเขาไม่ได้โทรหาเรา
อ๋อ แล้วเขาโทรมาว่าไงคุณเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจอะไรคุณเลยบอกโปรโมทละครนะคือเรื่องอะไร
จังหวะวันนั้นนะผมอยู่บ้านพอดีแล้วก็เขาโทรมาแล้วปกติผมจะไม่คุยเลยแต่วันนั้นรู้สึกว่าว่างอยากลองคุยดูอยากรู้ว่าเขาจะคุยไปถึงจุดไหนอะไรเงี้ย
ผมก้องภพพิทักษ์เทวาครับ
นายก้องภพครับ
ใช่ครับ หมายถึงว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ตัวคุณเนาะคุณก้องภพนะครับว่าคุณถูกแจ้งหรือไม่แจ้งนะครับ
ฝากละครเรื่องขวัญฤทัยฮะอีก2 ตอนจบนะฮะ
อันนี้คือคุณเข้ามาก่อกวนการทำงานของทางเจ้าที่หรือยังไงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประสานงานให้ทาง
เราฝากละครไปเขาว่าไงกับมาพอเขารู้แล้วเฮ้ยนี่เป็นดาราดีนะ
จริงๆผมฝากเสร็จผมกดวางใส่เขาแล้วเขาก็โทรมาด่าผมอีกรอบหนึ่ง
เหรอเขาโทรมาแล้วคุณรับ
แล้ว
เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าอันนี้เพื่อนเล่นเหรอมัน กวนตีนทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
แล้วคุณพูดว่าไงต่อ
ผมก็วางสายใส่อีกทีนึงใช่
คุณเขาวางสายเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหจริงๆเป็นคนมีสตินะแต่ไม่กังวลด้วย
ไม่กังวล
ไม่กังวลนะ
ดีใจวันนี้ตอบถูก ฝากไปถึงแม่ได้ไหมแม่
ได้
มาครับวันนี้ผมตอบถูกนะครับ
ตอบไม่เคยถูกเลย
คือแม่ผมมาดูทุกตอนที่ไปออกแล้วก็ทำไมเจี๊ยบตอบไม่เคยถูกเลย
วันนี้ตอบถูกแล้ว
เพราะว่าปกติเวลาผมมาออกผมเจอพี่เชาๆตอบตาม วันนี้ลองตอบฉีกดู
อ๋อนี่ไง
ถูกเลย
เทคนิค
เลย
คือตอนแรก
ผมขอบอกแม่ด้วยไหมฮะ
เจอนะ
มาม่าฮะยังไม่ถูกเลยครับยังไม่ถูกเลยครับ
ข้อนี้มีวัตถุมงคลมามอบให้ด้วยค่ะ
ครับผมเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตานะครับจากร้ายจะกลายเป็นดีเสี่ยมจื่อเฟินเจียว เสือมหาเฮงวัดเจ้าอามนะครับผมเป็นโอกาสที่ดี อะไรนะ หมดเวลาแล้วครับขอบคุณมากครับ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด2คนค่ะนั่นก็คือเกียรติและธิดานะคะ2คนนี้จับทอง รอบนี้ค่ะคือเรื่องเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เอาละ อยู่ในมือผมนะผมก็ไม่รู้ว่าธงไหนนะ
ลองมาทายกัน
แต่พูดเลยนะพูดเลยนะ
คิดว่าใครได้
หนูว่าพี่เกียง
ต่อรองกันสูงมากข้างหลัง
ขอให้โชคดี
1 2 3พี่ดาว เกียร์โอเคนะชีวิตบัดซบเกียร์
ไม่เป็นไรนะเกียร์ไม่เป็นไร
พี่ดาวขำมิงนะคะคือผู้โชคดีได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ขอบคุณที่สุดและที่สุดทั่วไทย
รับไป 10,000 ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณทั้ง12ท่าน12 ราศีค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้ และพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่ 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเชิญแขกทุกท่านงานทำบุญบ้านในวันนี้
โพลิพัทจัดให้